หนึ่งรอบ หนึ่งรอบ โอ้ ป่าบอน ยอดเลย ถึงแล้วคุณตา เจอกันทุกวัน แล้วก็ทำหน้าที่อย่างที่ทุกวันเลย
คนใหม่เพิ่นมีถังอีกรอบเลย
โอ้ย
สะดวกสบาย
ดีเนี่ย ครับ คนมันมีวินัยเนี่ย เขามาใส่แม่นบ่
ครับ ครับ
คันบ่มีวินัยมันก็ยามตายคือเก่า
ครับ ก็เพิ่มขึ้น
โอ้ย เบาลง
เบาลง
แต่ว่าเพิ่มถังนี่เขาแม่นบ่
เพิ่มถังเขา เขาก็บ่ต้องไปเทหั่นเทนี่
เออ
จนบ่มีถังสิเท
เออ เดี๋ยวนี้
บางคนเขาก็บ่อนุญาตให้เขาให้ผมนี่
เออ
ว่าเอาถังไปเทของเขา
โอ้ มันก็ทิ้งได้คือเก่าละ
เขาเทเองบ้าง
เออ
เขาเทเองบ้าง เขาเอาบ้างเถอะละ
มันบ่ อันนั้นมันยากเฮาคือเก่าแล้วติ ดีเนี่ยบ่ได้ทิ้งหลายหม่อง
เขามีโอกาส เออ ก็ยังดีกว่าเก่า เออ มีความสะดวกให้เขาเนาะ
เออ เอา คือเอาเป็นคิดบวกสาเฮา
ครับ
คิดพลังบวกดีกว่า ครับ ได้กำลังกายพร้อม โอ้ สดชื่น ได้สูดอากาศได้เช้าๆ เนี่ย จิตอาสาของเทศมนตรี นายกเทศบาลอำเภอเวียงเก่า เอาจิตอาสา พวกวัยรุ่นก็มากินเหล้ากินยาขอบสระนี่แหละ แล้วก็ทำทุกวัน แล้วก็มีทุกมื้อคือเก่า เพราะวัยรุ่นเขามากินอยู่ประจำเนาะ เออ เนี่ย ขอบสระอย่างนี้แหละ แล้วก็เก็บให้เขาทำความสะอาด เทศบาลนี่แน่เราว่า มาเอาถังเขารอบสระ แต่ก็บ่ถึงกับมากหรอก